ดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำแกงฟักทองค่ะ แกงฟักทองอร่อยอร่อยวิธีทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำแกงฟักทองค่ะใส่หมู3ชั้นเนาะ นี่ค่ะฟักทองเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วหมูเราก็หั่นแล้วนะพริกอันนี้ไว้ ใส่โรยเนาะแล้วก็ใบโหระพานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันเลยค่ะคุณผู้ชม เราอยากให้น้ำแกงเป็นสีแดงสวยหน่อยนะเราก็จะ ใส่น้ำมันลงไปผัดพริกแกงก่อน พริกแกงก็เป็นพริกแกงเผ็ดนี่แหละค่ะ ฟักทอง1ถ้วยนั้นใหม่ก็จะใส่ประมาณ1ช้อนนะคะ ใครจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่ผัดกับ หัวกะทิเนาะไม่ต้องการให้สีพริกแกงเราสวยนะคะ ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะ ก็แล้วแต่บ้านใครอีกเนาะคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะมาดราม่าว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ นี่ค่ะผัดพริกแกงให้หอมนะคะ ระหว่างนี้เราก็หยอดกะทิลงไปได้เลย เนี่ยใช้เป็นกะทิกล่องนะ ถ้าใครมีกะทิสดๆเนี่ยที่ขูดคั้นเลยก็จะดีเลยค่ะ หยอดกะทิลงไปอีกนี่จ้ะ จากนั้นก็จะใส่หมูลงไปเลยนะคะที่เราเตรียมไว้ ใส่กะทิลงไปจ้า แม่จะใส่ฟักทองลงไปเลยนะเพราะฟักทองเขาก็จะสุกยาก พริกไว้ใส่ทีหลังค่ะ นี่จ้า คั่วไปเลย ก็จะเติมน้ำนิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะมันเกิน ใส่กะทิอีกหน่อยนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเราเคี่ยวเข้าไปก่อนนะ ผัดพริกแกงหอมๆแล้วแกงเราจะหอมมากเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวให้แกงเราเดือดสักครู่นะคะ เนี่ยน้ำแกงเขาก็จะออกแดงๆนะคะ ถ้าเราไม่เอาน้ำมันผัดเขาก็จะเป็นสีขาวๆค่ะ เดี๋ยวรอให้ฟักทองเราสุกนะคะ หมูก็จะนุ่มพอดีค่ะคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมคะ ฟักทองเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะ เราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ปรุงรสง่ายๆนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราเลย ใส่น้ำตาลสักหน่อยเพื่อความกลมกล่อม แกงกะทิจะออกหวานนิดนึงนะคะสำหรับแม่เอ๋นะ จากนั้นก็จะใช้เป็นน้ำปลา เพื่อความหอมอร่อย เค็มกลมกล่อม โอเค ชิมอีกที รสชาติได้แล้วคุณผู้ชม ฟักทองเราก็สุกแหละพอดีนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ พริกกับใบโหระพาเป็นอันดับสุดท้าย ความหวานความเค็มแล้วแต่เราปรุงเอาเลยนะ นี่จ้า แกงฟักทองใส่หมูสามชั้นง่ายๆ อร่อยอร่อยนะ มันเป็นแกงที่ไม่ยากเลย แล้วใครก็ทำได้อร่อยคุณผู้ชม ลองทำตามสูตรแม่ดูนะ นี่ค่ะสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยค่ะ ปิดไฟก่อนนะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเมนูแกงฟักทองของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินไหมคะ น้ำแกงสวยๆอย่างนี้เลย วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ กับการแกงฟักทองนะคะ เราไม่ชอบหมูเราจะใส่ไก่ก็ได้ค่ะ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ